เปิดโฉมสองแข้งทีมชาติไทย มาริโอเซอร์ไพรส์คว้าเสริมแกร่ง เปิดโฉมสองแข้งทีมชาติไทย มาริโอเซอร์ไพรส์คว้าเสริมแกร่งเมืองทอง เมืองทองได้สองแข้งธีรพลนพพลเตรียมเปิดตัวเสริมแกร่งลุยไทยลีก 2021 กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดภายใต้การนำทัพของมาริโอยูรอฟกีกุนซือมาซิโดเนียมีเซอร์ไพรส์ช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดนักเตะก่อนจะเปิดฤดูกาล 2021 โดยการบรรลุข้อตกลงคว้าตัวสองแข้งท็อปของเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้เข้ามาเสริมแกร่งทีม ทั้งธีรพลเยาะเย้ยเจ้าของฉายามูลเลอร์เมืองไทยดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่เข้ามาเสริมแกร่งเกมรุกผนึกกำลังกับวิลเลนพอปซาดามิซาเยฟ เจสซี่เคอร์แลนด์ไม่เพียงเท่านั้น มาริโอยังจัดการคว้าตัวนพพลพลคำมิดฟิลด์ตัวตัดเกมดีกรีทีมชาติไทยU23 เข้ามาเสริมแกร่งแดนกลางแทนที่ของวัฒนาภายนุ่มที่ย้ายออกจากทีมไป ทั้งนี้จะมีการเปิดตัวในอีกไม่กี่วันข้างหน้าก่อนศึกฟุตบอล 2021 จะเปิดฉากขึ้น